ยากนิดนึงนะพี่ น่าจะเป็นแนวดีว่า มันต้องเค้นนิดนึง อู้
อู้
อู้ ใช่ ไม่ไม่ไม่อู้
살짝 스쳐 지나간 부드러운 머릿결
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
안녕하세요. 안녕하세요.
안녕하세요
안녕하세요
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพรายกระซิบเพลงเกาหลี เอ เอาเฮฮาหน่อย เอเฮหน่อย โอเคครับ วันนี้นะครับ เราจะเล่นพรายกระซิบเพลงเกาหลีกันอีกครั้ง แต่ว่ามันจะไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าท้ายแถวของเรานะครับ มีคนเกาหลีจริง ๆ and เขาก็คือขยุนจากช่องขยุนนี Channel
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อไก่นะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
วันนี้เรามีคนเกาหลีจริงๆแล้วเราคิดว่าเราจะทำได้ดีนะครับ โดยที่ในแถวเราก็จะมีน้องกล้าจากบางละมาดนะครับ และมีน้องขนุนจาก Let's Girl นะครับ แล้วก็มีมิสเตอร์บีทนะครับจากเทพลีลาบอยนะครับ แล้วก็มีผมนะครับ แล้วก็มีพี่ปิงปองนะครับจากป๊อปไม้นะครับ We gonna take off earphones first. The first person and the second person will start. Are you guys ready?
Yes.
Yeah.
Yes.
Let's do it.
알잖아 요즘 내가 high 날 보는 시선 너도 느껴봐.
โอเค
จะแบบพยายามทำให้เข้าใจที่สุดนะ
ประมาณนี้เออ
อู้อู้เว่เว่มีไหม
อะไรอู้
อะไรประมาณนั้นแหละใช่
เว่เว่ อ่ะโอเค
ครับ
เอาดีๆนะบีทฉันนะพอเดาได้เป็นเพลงอะไร
홀린 듯 날 바라봐
อ๋อรู้เฮ้ย
เพลงอะไร
เออเว่เว่ได้มาได้มาได้โอ้โอ้เว่เว่อ่ะเออ
โอเค
นี่เออ อ่านะนะนะตานะนะอ่านะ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 อู้อู้มันจะเป็นจังหวะ
โอเคแต่นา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 แต่นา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 อู้อู้ นี่เหมือนเลยนะ เหมือนเลยจากบีทอ่ะ พี่ปองฟังให้ดีนะครับ ไม่ยากครับสำหรับนักดนตรีน่าจะโอเค
เหรอ
ใช่ใช่ นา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  นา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 อู้อู้ ผมว่าอู้อู้เนี่ย
แบบนี้เหรอ
พี่ปองลองร้องให้ฟังหน่อย
นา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  ฮู้ฮู้
อย่า
ใช่ครับ
I'm so sorry.
It's alright. I'm good. I'm good.
Yeah.
นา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 ฮูฮู
โอเค
You know it?
Red Velvet Bad Boy.
อ้าวแล้วไม่มีคนเฉลย
มีไปไหม ต้องให้มีไป
처음 느꼈지 이런 감정 놀랄 거야 gonna shock 바로 감정.
กล้าเร็วดี ทำหน้ากุ้มใจเนี่ย
โอเค อันนี้คือแบบว่ามันกระโชกโคกห้างมากเลย มันจะมีท่อนหนึ่งที่พอจำได้ มันจะร้องว่า อู้มาชิมาหนึ่งมาหนึ่งจ้าเนืองอะไรประมาณนั้นน่ะ
อู้มาชิมาชิมานันจังยา ต้องกระโชกโคกหักน่าจะเป็นเพลงผู้ชาย อันนี้คุ้นๆแต่นึกไม่ออก อ่ะบีทเพลงนี้เป็นเพลงผู้ชาย ฉันไม่รู้ อู้มาจิมาจิมานันช่างยา
อู้ อู้ อู้อู้
อู้
มาจิมาจิมา
มาจิมาจิมานันช่างยา
มาชิ
สู้เขาลูกสู้เขา
ช่างยาเออ
อู้
แบบสูงไป อู้อย่างงี้อู้
อู้
อู้ทำท่าทำ
เฮ้ยเค้นมันออกมาเค้นมันออกมา
มาจิมาจิมานันช่างยา
มาชิมาชิมาชิยา
เออส่งภาพไปด้วยนะ
อุ้ยนะอุ้ยนะ
เชิญครับ คุณต้องเรียกพลังออกมาเต็มที่นะครับด้วยประโยคนี้นะครับ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามอู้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  อู้ มาชิมาชิมานิชันยา
เฮ้ยเป๊ะ
อู้ อู้ ไม่ใช่อู้
อู้ เพลงอินเดียเหรอ
เขาน่าจะผสมอะพี่ collab มั้ง
นะ
อู้ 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 มาชิมาชิมานิชันยา อ่ะอู้อ่ะอู้เค้นออกมาเค้นออกมาอู้
อู้
เออ
เฮ้ยนี่แหละ
นี่แหละต้องอย่างนี้
ดูหน้าพี่ปองดิดูหน้าพี่ปองดิ
ตาย
ยากนิดนึงนะพี่ มันรู้สึกว่ามันเป็นแนวผมเดานะน่าจะเป็นแนวดีว่า
ได้
มันต้องเค้นนิดนึง มันจะเป็นอย่างนี้ครับอู้อู้ อู้ เชี่ยโคตรไม่ใช่ว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่อู้
อู้
อู้ มันจิมันจิมันจิมันชาตรงอูนี่เค้นเลยอ่ะพี่ลองดูต้องแบบอู้ก่อนเหมือนติดอ่างอู้เหมือนไม่ออกอ่ะอู้ อู้ ใช่ ไม่อู้ ตอนอู้ยาวพี่ต้อง พลังงานดีว่าพี่ต้องมา
อู้ มันจิมันจิมันชา
ทำไมมันค่อยยาว
ดูหน้าขยุนดูหน้าขยุนดิ บอกนี่เพลงประเทศกูเหรอ
This song is Diva.
อ่ะดีว่าโอเค
อ่ะดีว่าอ่ะดีว่า
ไอ้พวกดีมาก
อีกเดียวได้ไหมนะครับพี่ไอ้ขอโทษด้วยนะครับพี่โอเค
ได้ครับ
อู้ อู้ มันจริงมันจริงมันอะไรเนี่ยจะบอกโอ้โห มันเอ๊ะ
Sorry.
โอ้ยเนี่ย
ทำไมตรงนี้ร้อนมากเลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรโอเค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  IU Blueming
ไม่น่า ใช่
It's not girl group. Song name God Man Nu.
อ่า Stray Kids
Stray Kids ใช่
อู้มาจิมาจิมานิมันจา
อ๋อก็ถูกพี่ We did great. We did great.
มันถูกอันนั้น
It's my bad, my bad guys, my bad guys, sorry guys. Oh my god.
눈 앞에 왔잖아 내가 여기 있잖아 너의 입술로.
อันนี้น่าจะรู้เลย อันนี้น่าจะรู้เลย
น่าจะรู้จักเพลงนี้ใช่ไหมอ่ะมา
เอออีกานะโมกานะมานาคายโย
기잖아 너의
ใช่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 
เพลงนี้ฉันรู้จักโด่งดังใน TikTok มาก ฟังนะบีทเสียงไพเราะไพเราะของฉัน 1 2 3 네 눈 앞에 왔잖아 내가 여기 있잖아 너의 입술로 말을 해줘 Say yes say yes Gyunee อ่านปากฉันอยู่อ่ะ
โนโอ้โหไอ้เชี่ยโคตรยากว่ะอันนี้ยากว่ะ
ไม่ อันนี้จะส่งคำให้ถูกเลยไงเออเราซิว่าจะทำกันได้หรือเปล่า 너의
หน่อยเย่
입술로 말
너의 입술로 말
말을 해줘 Say yes say yes ถ้าอยากให้ยากก็ไม่ต้องเอา say yes ไปให้เขา
อ๋อ
เอออย่าเอายากเอาง่ายอะเอาไงดีเอายากดีกว่าสวัสดีแท้ก็มันก็เป็น너의 입술로 말을 해
มา
เนอะไอ้เชี่ยโอ้โหลืมแล้วเนี่ย
อุ้ยกูจะให้มึงส่งให้คำให้ถูกต้อง
โอ้คิดว่าง่ายไงโคตรยากเลยเนอะเลย입술로 말을 해
นาเร
입술
อิบซึม
เนราเนเร
อิบซึมเนราเนเร
เออ
นาเรอิบซึมเนราเนเร
เอออย่างนี้เอาอย่างนี้ไปดีกว่า
พี่ชอบหน้าพี่ปิงปองเวลาเขารอเราอะ
มึงก็หมดคิว
เอาแล้วพี่ปิงปองมาอิซึมโนราโนเร
อุ้ยเหลือแค่นี้เหรอ
เฮ้ยมีอีกเหรอ
ไม่ไม่
มันมีคำ
พี่หลุดที่พี่เหรออิซึมเนรีนาเร
ไม่รู้
ขอโทษครับทุกคน
พี่เติร์เห็นเยอะเลย
ตืดตืดนารือนาเร โอ้ยกูงงอ่ะพี่ปองได้ละ
โอเค
ได้เหรอไหนพี่ร้องให้ผมฟังก่อนผมตรวจก่อนตรวจงาน
ตึ๊ดตึ๊ดโนเลโนเล
นี่มีทำนองมีเมโลดี้
ตอบถูกเก่งมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวหัวระเบิดอีกอ่ะ
โอเค โอเค
คนลุ้นเลย
กูลุ้นอยู่เนี่ย ใช่ไหม
one two three อิซุนตึ๊ดตึ๊ดโนลาโนเล
เดี๋ยวเดือดร้อน
ชอบเอาหน้างง
너랑 놀래
เราพยายามแล้ว
พยายาม
พยายามบอกพยายาม
พยายามแล้วเหรอเนี่ย
너랑 놀래
ร้อนร้อนร้อนใช่ไหมพยุน
เอาไม่ร้อนนะครับ
อ๋อ
ก็ฝึกเยอะฝึกเยอะ
You want a clue?
Oh, yeah, a little bit.
We let Beast sing for you.
เอาหน่อย
ร้องให้เขาฟังสิ
Beast
ผมลืมแล้วอ่ะ
อุ้ยกล้าไหมกล้าไหมกล้าไหม
โนราอิซึนานาเนเซ yes say yes
หายไปกรรมกรคำได้
จ้ารู้โลโก้ say yes
โอ้โหมาเดียวเลย
ไม่จะเลยมาแล้ว
เลยยิ่งใหญ่มาก
พี่เนมขอบคุณมากเลยนะครับ
พี่พีค่ะ
오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야. 너 매일매일 내게
โอเคเพลงนี้ก็แมสแต่ว่าอาจจะร้องมั่วไปหน่อย
คุณนะนั่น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 กาวะเกย เอ้ยฉันพอคุ้นๆแต่นึกแค่ไม่ออกเฉยอ่ะบีทมาเพลงนี้คุ้นๆแต่นึกไม่ออกนะว่าคืออะไรนั่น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 กาวะกายโย
เอาไปแบบนี้เลยนะบีทเอาไปแบบนี้เลยนะ
แบบนี้นั่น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 กาวะกายโย
นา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  วากายโย
อะไรอย่างงี้
เป่าลมก่อนเนาะ
ได้เป่าลมก่อน
ไม่เติมไม่ต้องออกไปนะ
นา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 วากายโย
โอ้ยภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
ขออีกทีหนึ่ง
นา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  นาวากายโย
นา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 วากายโย ดูพิงปองรอดิ
<laughs>
ชอบหน้าพิงปองตอนรอ เอาหาวด้วย โอเคครับ
มา
นินนานินนานินนาวากาโย
นินนานินนานินนาวากาโย
วากาโย
วากาโย วากาโยแปลว่าด้านขวาเปล่าผมมั่ว วากาโย อ่ะพิงปองค้างอันเนี่ย
ค้างไหน
ไม่ดีได้ยังได้แล้วพิงปอง
ปิงปองไม่ทวนด้วยนะ
ไม่ทวนด้วยไปเลยง่าย
เป๊ะนินนานินนานินนาวากาโย
วากาโย
วากาโย
เพลงอะ
ปวดหัว
ไม่เกณฑ์น่าจะขึ้นเลยหายเสร็จ
ไอ้ก้าว
ร้อน
ร้อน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 เฮ้ย
แอปเปิล Oh my god.
ผิด You want a clue?
Yeah. I want to listen. I want to listen.
Beat.
ลืมไปแล้ว
ไอ้หนุ่มคนนี้มันมีความสามารถไอ้หนุ่มเอาหน่อยลูก
เอาหน่อยลูกเอ้ย
ให้เขาหน่อย
นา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 วากาโย Yeah, just a forward.
จริงๆเราส่งเหมือนกัน
ผมไม่ใช่คนเกาหลีนะครับขอโทษนะครับอ๋อใช่ครับโอ้ไม่ค่อยฟังนะครับทุกคนเอาขอโทษด้วยนะเอ้ย
What's the answer?
Song name Some
เอ๊ะ
BOL4.
โจอาราโย
나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야.
แล้ววากาโยมาจากไหนวะ
บอกกาโยก็มาจากไอ้ก้าไง
นี่ภาษาญี่ปุ่นเลย
LOCARD 이 선 넘으면 침범이야 beep.
อันนี้ก็แมส
แมสอีกแล้ว
มีจะมาบีไอดีมีจะมาไปกันไม่ไป
เออจะมานานี่จะมานานานาบีใช่ไหมเพลงของอายุอ่ะบีบีบีหรือเปล่าน่าจะใช่
นั่นแหละ
บีทฉันรู้เพลงแต่ว่าไม่รู้เนื้อร้องเว้ยทานามานานานี่นานามาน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 าบี
อ๋อ
เออคุณใช่ไหมคุณใช่ไหม
ลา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 
เออ
ชมอน
ความภูมิใจของหมู่บ้าน
โอเคมาเป็นภาษาอังกฤษนะเท่าที่จำได้ครับ
อ้าวภาษาอังกฤษเหรออ้าวสบายแล้วดิจำได้
เอาเป็นเมโลดี้แล้วกันอย่าฝืนเลย
<laughs>
ใช่ แล้วก็ ลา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 
ลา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 
เออ เออ
เฮ้ย
ลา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 
เราก็จะมีอันนึงนะ
เฮ้ยเอาอีกเหรอ
จะจำได้ไหมอ่ะจำได้ perfect มาก
ลาสองรอบไงมันจะลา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 
ลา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 
โอ้ยไม่ถูก ไม่ถูกก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
ไม่ถูกพูดยังไงแล้ว
โอเคต้องไปแล้วเดี๋ยวลืม
ต้องถูกนะอันนี้ต้องถูกนะ
จาดาจีจาดาดาดาจาจาดาดาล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 าจาดาดาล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 า เอาแบบเมโลดี้อย่างเดียว
ขออีกทีขออีก
โอเคโอเคจาดาจี จาดาดาดาจา จาดาดาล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 าจาดาดาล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 า
จาดีดาจี จาดีดาจา จาดีดาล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 าจาดีดาลาลา
โอ้โหเป็นเพลงนะอันนี้ ได้ละอันนี้เอาจริงนะ
โอเค
โอเค
โอเคเฮยุน perfect
โอ้ perfect โอเค
จาดีดาจี จาดีดาดาจา
อายุปิ๊บ อายุปิ๊บอายุปิ๊บอายุปิ๊บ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  อ้าย
เยี่ยมมากพูดไงนะ
잘했다 잘했어 잘했다
잘했다 잘했어 융
ไม่กล้าพูดบ้างดิกล้าพูดภาษาเกาหลีหน่อย
잘했어
อ๋อ감사합니다
ให้บีทพูดบ้าง
잘했어
โอ้
Watch me while I work it out. Watch me while I make it out. Watch me while I work it out. Work it.
โอเคอันนี้ไม่เคยฟังแต่ว่าพยายามจะจับใจความ
โอเค
Watch me while I make it out
เอาจริงฉันรู้ Watch me while I make it out Work it work it work it out อย่างนี้ป่ะ ไม่แน่ใจบีเคยฟังหรือเปล่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ๆ Watch me while I work it out Work it work it work it out
เคยฟัง
เฮ้ยไอ้นี่มันเกาหลีกันนี่หว่าเฮ้ยไอ้บีนี่แม่
ไอ้หนุ่มหน้ามน
เร็ว
เอาท่อนนี้เลยปะล่ะ
เฮ้ยเอาท่อนนี้จะง่ายปะวะงั้นเอาท่อนที่กล้าส่งมาก่อนละกัน
โอเคพี่เติ๊ดเป็นแรปนะแรปนะ
โอ้โหสบายเลยอย่างงี้
<laughs>
ทางเราเลย
โอเค What is balance work it out
What shit balance เหรอ balance
work it out
What shit balance work it out
work it work it work it out
work it out
yeah
Watch it balance work it out work it work it work it out
Yeah.
Watch it watch it ตอนอะไรวะ
วัดชิด
เอา
มาแต่ว่า
มา
ไม่ใช่
เอามาได้ไหนวะ
พี่ปองก็แทรกมาเลย watch it watch it
นึกว่าเรียกแล้ว
watch it watch it อ่ะ
Watch it อ่ะ
อ๋อ watch it watch it โอเค พี่ปอง
พออย่างนี้นะไม่ใส่
บอกโอเค
ขออภัย
มันเป็นแรป
แรปนะ
Wash it, balance, work it out, work it, work it, work it out.
อะไรนะ
Wash it.
Wash it.
Wash it, wash, wash it แล้วก็ balance สิ balance ใช่ใช่
ว่า
wash, wash, wash.
Wash it, balance, work it out.
แล้วก็ work it, work it, work it out.
Wash it, balance, work it out, work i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 t out.
ซีนาวอนมัสซีนาวอนมัสซีนาวอน
โอเค This rap song, rapper, rapper. Wash it, balance, work it, work it out,
Work it, work it, work it out.
Work it, like it, talk it. Work it, like it, talk it.
Wash it.
아, wash it, wash it, balance, work it out. 어? BTS Dynamite?
ถูกไหมครับ
아, 아니에요?
You want a clue?
Yeah. Maybe I can guess it.
This.
BTS ขอบคุณครับ
Watch it, balance, work it out, work it, work it, work it out. I'm gonna next level.
아, F1 next level. 아,
I'm gonna
before.
Thank you for joining us today. You want to talk about your channel?
Okay, first of all, really big thanks for inviting me to this really nice channel for me. And I really enjoyed this time and I'm really happy with you guys all. And I really hope that I'm gonna collaborate with you guys again. I'm Gyun from Gyunee channel, and my major content is all about the lifestyle. So I hope you guys just come for my channel and look around my everything.
สำหรับวันนี้นะครับ เทพลีลาพรายกระซิบและกุนี Channel ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ 안녕히 계세요.
안녕하세요 อ่ะเราพูดพร้อมกันดีกว่า We say it together. 3
Okay.
2 1.
안녕히 계세요.
안녕하세요.
เทพลีลา เทพลีลา